นมชมพูหางฟาดจระเข้
นมชมพู
หางฟาดจระเข
หางฟาด หาง้ฟาดจระเข้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นมชมพูหางฟาดจระเข้ รสชาติเป็นไง
อร่อย
โอเคเดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับ
ลอง ดูนะไม่ต้องดื่มนะ
ยืนยันอีกทีสิชื่ออะไรนะนมชมพูอะไร
นมชมพูหางฟาดจระเข้
อือหือ
มี
อือหือ เปี้ยเปี้ยเลย ฟาดมาเลยอ่ะ โอ้
ฟาด
รสชาติเยี่ยมมากเลยฟาดมาเปี้ยเลย ครับท่านผู้ชมไว้มาชิมนะครับนมชมพู
หางฟาดจระเข้
หางฟาดจระเข้ อื้อหือ เปี๊ยดเลย
ทุกคนมาลองชิมไหม
น่ะเห็นไหม
ชิมไหม
บอกเขาหน่อย
ชิมไหม
ชิมอะไรจ๊ะ <laughs> นมชมพู
นมชมพูหางฟาดจระเข้
โอ้โห